สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เล่าให้ฟัง PODCAST คืนนี้เราจะพาเพื่อนๆ ไปติดตามเรื่องราวของเนเฟอร์ในบัลลังก์ทราย episode EP เจ็ด เงื่อนงำแห่งชีวิต ความเดิมตอนที่แล้วเนเฟอร์ถูกวางยา และอยู่ในระหว่างความเป็นความตาย เรามาเอาใจช่วยว่าเธอจะรอดจากเหตุการณ์ได้หรือไม่ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ และกดติดตามช่องไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะ เริ่มเรื่องราว กลิ่นหอมของกำยานและสมุนไพรแรงกล้า อบอวลอยู่ในห้องส่วนพระองค์ของเนเฟอร์ ซึ่งบัดนี้กลายเป็นดั่งโรงพยาบาลชั่วคราว แสงเทียนที่ริบหรี่ไม่อาจขับไล่ความมืดมิดที่ปกคลุมอยู่รอบเตียงบรรทมได้มิดชิด เนเฟอร์นอนแน่นนิ่งอยู่บนฟูก ใบหน้าซีดขาวราวกับหินอ่อน ริมฝีปากที่เคยแดงระเรื่อ บัดนี้กลับเป็นสีม่วงคล้ำ ลมหายใจแผ่วเบาจนแทบไม่รู้สึก ชีพจรเต้นอ่อนแรงราวกับจะดับมอดลงได้ทุกเมื่อ องค์รัชทายาทรามเสส นั่งคุกเข่าอยู่ข้างเตียง กุมมืออันเย็นเฉียบของเนเฟอร์ไว้แน่น ดวงตาของพระองค์แดงก่ำด้วยความกังวลและความหวาดกลัวที่มิอาจเก็บงำได้ น้ำตาแห่งความทุกข์ทรมานไหลรินอาบพระพักตร์อย่างไม่ขาดสาย แพทย์หลวงผู้เฒ่าและนางพยาบาลหลายคน ยืนล้อมรอบเตียง พยายามทำทุกวิถีทางเพื่อยื้อชีวิตของราชินีองค์ใหม่ของพวกเขา นางต้องไม่เป็นอะไรนะเนเฟอร์ องค์รัชทายาทกระซิบเสียงแผ่ว พลางจุมพิตลงบนหลังมือที่เย็นชืดของเธอ เจ้าต้องเข้มแข็ง เพื่อข้า เพื่ออียิปต์ ตลอดคืนแรกของการเข้าหอที่ควรจะเต็มไปด้วยความสุข กลับกลายเป็นคืนแห่งความทุกข์ทรมาน องค์รัชทายาทรามเสสไม่ทรงละสายตาไปจากเนเฟอร์แม้แต่วินาทีเดียว พระองค์ทรงเฝ้าดูอาการของเธออย่างใกล้ชิด ทรงเรียกหาแพทย์หลวงซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทรงรู้สึกราวกับถูกฉีกดึงด้วยคมมีด เมื่อเห็นคนที่รักกำลังต่อสู้กับความตายอย่างทรมาน ข้างๆองค์รัชทายาทมีขันทีเซติยืนอยู่ด้วยหน้าที่เคร่งเครียด เขามีส่วนช่วยในการหาตัวยาขับพิษที่หายากที่สุด และคอยให้คำแนะนำแก่แพทย์หลวงอย่างไม่ขาดสาย แม้จะรู้สึกอ่อนเพลีย แต่เขาก็ไม่ยอมหลับใหล เพราะรู้ดีว่าชีวิตของเนเฟอร์มีความหมายต่อองค์รัชทายาทและอนาคตของอียิปต์เพียงใด เวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้า เนเฟอร์ต่อสู้กับยาพิษร้ายกาจอย่างหนักหน่วง ร่างกายของเธอทรุดโทรมลงไปมาก แต่ด้วยปาฏิหาริย์และกำลังใจจากองค์รัชทายาทที่คอยประคองเธอไว้ รวมถึงความพยายามของแพทย์หลวง ในที่สุดแสงสว่างก็เริ่มปรากฏขึ้น อาการของเนเฟอร์ค่อยๆดีขึ้นทีละน้อย ไข้ลดลง ลมหายใจเริ่มสม่ำเสมอ และสีเลือดก็เริ่มกลับมาที่ใบหน้าของเธออีกครั้ง แม้จะยังไม่พ้นขีดอันตราย แต่เธอรอดชีวิตมาได้อย่างหวุดหวิด เมื่อเนเฟอร์เริ่มได้สติครั้งแรก เธอรู้สึกราวกับร่างกายถูกบีบอัดด้วยแรงมหาศาล ความเจ็บปวดรวดร้าวไปทั่วทุกส่วน แต่เมื่อเธอลืมตาขึ้นช้าๆ ภาพแรกที่เห็นคือใบหน้าอันอ่อนล้าขององค์รัชทายาทรามเสส ที่ฟุบหลับอยู่ข้างเตียง โดยที่พระหัตถ์ของพระองค์ยังคงกุมมือเธอไว้แน่น เนเฟอร์พยายามขยับมือเบาๆ สัมผัสถึงความอบอุ่นจากพระหัตถ์ของพระองค์ องค์รัชทายาทรามเสสทรงสะดุ้งตื่นขึ้นทันที เมื่อเห็นเนเฟอร์ลืมตาขึ้น พระองค์ทรงรู้สึกราวกับได้รับแสงสว่างกลับคืนมาในชีวิตอีกครั้ง เนเฟอร์ เจ้าฟื้นแล้ว พระองค์ตรัสเสียงสั่นเครือด้วยความปิติ พระองค์ทรงกอดเธอไว้แน่นอย่างทะนุถนอมราวกับกลัวว่าเธอจะหายไปอีกครั้ง เนเฟอร์พยายามยิ้มตอบ แต่ก็รู้สึกอ่อนแรงเกินกว่าจะทำอะไรได้ องค์รัชทายาทหม่อมฉัน เสียงของเธอแผ่วเบาจนแทบไม่ได้ยิน ไม่ต้องพูดอะไรหรอกเนเฟอร์ เจ้าพักผ่อนเสียเถิด องค์รัชทายาทตรัส พลางจุมพิตลงบนหน้าผากของเธออย่างอ่อนโยน เนเฟอร์ใช้เวลาหลายวันในการฟื้นฟูร่างกายและจิตใจ องค์รัชทายาทรามเสสไม่ทรงละทิ้งเธอไปไหนเลย ทรงคอยดูแลเอาใจใส่เธออย่างใกล้ชิด ทรงป้อนอาหาร ป้อนยา และทรงอ่านเรื่องราวจากม้วนปาปิรัสให้เธอฟังจนเธอหลับไปในยามค่ำคืน ความรักและความห่วงใยที่พระองค์มีให้ทำให้หัวใจของเนเฟอร์กลับมาแข็งแรงอีกครั้ง แต่ความสุขนั้นอยู่ได้ไม่นานนัก วันหนึ่ง หลังจากที่เนเฟอร์แข็งแรงพอที่จะลุกขึ้นนั่งได้แล้ว แพทย์หลวงผู้เฒ่าและเซติก็เข้ามาในห้อง ใบหน้าของพวกเขามีแววกังวลอย่างเห็นได้ชัด องค์รัชทายาทรามเสส ตรงสังเกตเห็นถึงความผิดปกติ จึงทรงจับมือเนเฟอร์ไว้แน่น ราวกับจะประทานกำลังใจให้เธอ องค์รัชทายาทพะยะค่ะ พระนางเนเฟอร์พะยะค่ะ แพทย์หลวงเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ หม่อมฉันมีเรื่องสำคัญที่ต้องกราบบังคมทูลพะยะค่ะ มีอะไรหรือท่านหมอหลวง องค์รัชทายาทรามเสส ตรัสถามด้วยน้ำเสียงที่ทรงพยายามควบคุมความกังวล แพทย์หลวงถอนหายใจยาวๆ ก่อนจะกล่าวออกมาด้วยความเสียใจ พิษร้ายที่พระนางเนเฟอร์ได้รับนั้น แม้ว่าจะถูกขับออกจากพระวรกายไปจนหมดแล้วพะยะค่ะ แต่แต่มันได้ทิ้งร่องรอยไว้ในพระวรกายของพระนางพะยะค่ะ หัวใจของเนเฟอร์และองค์รัชทายาทรามเสส เต้นระรัวอย่างพร้อมเพรียงกัน ความรู้สึกไม่ดีเริ่มกัดกินเข้ามาในใจ ร่องรอยอันใด องค์รัชทายาทตรัสถามเสียงต่ำ พิษนั้นได้ทำลายระบบสืบพันธุ์ของพระนางพะยะค่ะ แพทย์หลวงกล่าวด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความเสียใจ พระนางเนเฟอร์จะไม่สามารถมีบุตรได้อีกต่อไปแล้วพะยะค่ะ คำพูดของแพทย์หลวงเปรียบเสมือนสายฟ้าฟาดลงกลางใจของเนเฟอร์ เธอรู้สึกราวกับโลกทั้งใบกำลังพังทลายลงตรงหน้า ดวงตาของเธอเบิกกว้างด้วยความตกตะลึงและความเจ็บปวด เธอพยายามประมวลผลคำพูดเหล่านั้น แต่ก็ไม่สามารถทำได้ เธอไม่สามารถมีบุตรได้อีกต่อไปแล้ว ความจริงอันโหดร้ายนี้ช่างยากเกินกว่าที่เธอจะรับไหว องค์รัชทายาทรามเสสทรงรู้สึกถึงแรงบีบที่มือของเนเฟอร์ พระพักตร์ของพระองค์ซีดเผือดลงอย่างเห็นได้ชัด พระองค์รู้ดีว่าการไม่มีทายาทนั้นเป็นเรื่องใหญ่เพียงใดสำหรับราชวงศ์และอนาคตของอียิปต์ เนเฟอร์น้ำตาไหลรินอาบแก้ม เธอรู้สึกราวกับว่าตัวเองไร้ค่า เธอรู้ดีว่าหน้าที่สำคัญที่สุดของราชินี คือการให้กำเนิดรัชทายาทเพื่อสืบสานราชบัลลังก์ แต่บัดนี้เธอไม่อาจทำหน้าที่นั้นได้อีกแล้ว ไม่จริง เป็นไปไม่ได้ เนเฟอร์เอ่ยเสียงแผ่วด้วยความสิ้นหวัง หม่อมฉันจะต้องมีบุตรได้สิเพคะ แพทย์หลวงและเซติต่างก้มหน้าลงต่ำ ไม่กล้าสบพระพักตร์ของเนเฟอร์และองค์รัชทายาทรามเสส องค์รัชทายาทรามเสสทรงดึงเนเฟอร์เข้ามาในอ้อมกอดของพระองค์ เนเฟอร์ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เจ้าก็ยังคงเป็นมเหสีของข้า พระองค์ตรัสปลอบปลอบ แต่ในดวงตาของพระองค์กลับฉายแววแห่งความกังวลและความทุกข์ใจอย่างเห็นได้ชัด ข่าวเรื่องที่ราชินีเนเฟอร์ไม่สามารถมีบุตรได้ แพร่สะพัดไปทั่วราชสำนักอย่างรวดเร็ว สร้างความกังวลใจให้กับฟาโรห์รามเสสที่สองและเหล่าขุนนางอย่างยิ่ง การไม่มีรัชทายาทนั้นเป็นเรื่องใหญ่หลวงที่อาจนำมาสู่ความวุ่นวายและไม่มั่นคงต่อราชบัลลังก์ได้ ฟาโรห์รามเสสที่สองทรงเรียกองค์รัชทายาทรามเสสเข้าพบเป็นการส่วนพระองค์ รามเสส เจ้าก็รู้ว่าการสืบทอดราชบัลลังก์สำคัญเพียงใด ฟาโรห์ตรัสด้วยน้ำเสียงที่เคร่งครึ้ม การที่มเหสีของเจ้าไม่สามารถมีบุตรได้นั้น เป็นเรื่องที่ใหญ่หลวงนัก องค์รัชทายาทรามเสสทรงทรุดตัวลงคุกเข่าเบื้องหน้าพระบิดา หม่อมฉันทราบดีพยาธาเสด็จพ่อ พระองค์ตรัสด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความทุกข์ใจ แต่หม่อมฉันรักเนเฟอร์และไม่ต้องการที่จะทอดทิ้งนางไป ความรักเป็นสิ่งสำคัญ แต่หน้าที่และความรับผิดชอบต่ออาณาจักรนั้นสำคัญยิ่งกว่า ฟาโรห์ตรัส เจ้าจะต้องหาทางออกเรื่องนี้ให้ได้รามเสส ก่อนที่ความวุ่นวายจะเกิดขึ้น องค์รัชทายาทรามเสสทรงรู้สึกราวกับถูกบีบคั้นด้วยแรงสองด้านที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ด้านหนึ่งคือความรักที่พระองค์มีต่อเนเฟอร์ และอีกด้านหนึ่งคือหน้าที่อันศักดิ์สิทธิ์ในการสืบราชบัลลังก์และปกครองอียิปต์ ในขณะที่เนเฟอร์กำลังจมดิ่งลงสู่ความสิ้นหวัง และองค์รัชทายาทรามเสสกำลังเผชิญหน้ากับทางเลือกที่ยากลำบากนั้น ข่าวร้ายนี้กลับกลายเป็นโอกาสทองสำหรับเจ้าหญิงอาเมเนต เจ้าหญิงอาเมเนตผู้ถูกจับกุมในข้อหาวางยาพิษเนเฟอร์ในคืนเข้าหอ กำลังถูกคุมขังอยู่ในคุกใต้ดินของพระราชวัง แม้จะถูกจำกัดอิสรภาพ แต่จิตใจของพระองค์กลับเต็มไปด้วยความโกรธแค้นและแผนการอันชั่วร้ายตลอดเวลา เมื่อข่าวเรื่องที่เนเฟอร์ไม่สามารถมีบุตรได้มาถึงหูของพระองค์ผ่านทางนางกำนัลคนสนิทที่ลอบนำข่าวมาบอก เจ้าหญิงอาเมเนตก็ทรงรู้สึกราวกับได้รับพลังงานใหม่ขึ้นมา เป็นเช่นนั้นหรือ นางกำนัลชั้นต่ำผู้นั้นไม่สามารถมีบุตรได้อย่างนั้นหรือ เจ้าหญิงอาเมเนตยิ้มย่ออย่างชั่วร้าย แววตาของพระองค์เปล่งประกายด้วยความมุ่งมั่น นี่แหละคือโอกาสของข้า พระองค์ทรงเริ่มวางแผนการอย่างละเอียด เจ้าหญิงอาเมเนตส่งข่าวลับให้ยังขุนนางผู้ใหญ่บางคนที่เป็นพันธมิตรของพระองค์ ให้พวกเขาเริ่มกล่าวถึงปัญหาการสืบราชบัลลังก์ในสภา และเริ่มเสนอชื่อพระองค์เองขึ้นมาเป็นทางเลือก ด้วยเหตุผลที่ว่าพระองค์คือเจ้าหญิงสายเลือดบริสุทธิ์ของฟาโรห์และยังสามารถให้กำเนิดรัชทายาทได้ ในเมื่อนางผู้นั้นไม่สามารถทำหน้าที่ของราชินีได้ ก็ถึงเวลาที่ข้าจะต้องกลับมาทวงคืนสิ่งที่เคยเป็นของข้า แผนการของเจ้าหญิงอาเมเนตดำเนินไปอย่างเงียบๆและแนบเนียน เหล่าขุนนางที่จงรักภักดีต่อพระองค์ เริ่มหยิบยกประเด็นเรื่องการสืบราชบัลลังก์ขึ้นมาถกเถียงในสภาทำให้เกิดความกดดันต่อองค์รัชทายาทมากยิ่งขึ้น องค์รัชทายาทรามเสส พยายามหลีกเลี่ยงการพูดคุยเรื่องนี้กับเนเฟอร์ เพราะไม่ต้องการให้เธอเสียใจไปมากกว่านี้ พระองค์ทรงใช้เวลาอยู่กับเธอมากขึ้น พยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้เธอมีความสุข และให้กำลังใจเธอ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเนเฟอร์ เจ้าคือมเหสีของข้า องค์รัชทายาทตรัสพลางกุมมือเธอไว้แน่น ข้าจะไม่ยอมทอดทิ้งเจ้าไปเด็ดขาด เนเฟอร์มองไปยังดวงตาของพระองค์ที่เต็มไปด้วยความรัก แต่ก็เห็นถึงความกังวลที่ฉายแววอยู่ในนั้น เธอรู้ดีว่าความรักของพระองค์นั้นยิ่งใหญ่ แต่หน้าที่ต่ออาณาจักรนั้นยิ่งใหญ่กว่า เธอรู้สึกผิดและเป็นภาระต่อพระองค์ ในคืนหนึ่งเนเฟอร์นั่งอยู่ริมหน้าต่าง มองไปยังดวงจันทร์ที่สาดส่องแสงนวลเข้ามาในห้อง เธอรู้สึกโดดเดี่ยวอ้างว้างอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน
เธอไม่อยากให้องค์รัชทายาทต้องมาทนทุกข์เพราะเธอ และเธอก็ไม่อยากให้อียิปต์ต้องประสบปัญหาเรื่องการสืบราชบัลลังก์ เธอได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับเจ้าหญิงอาเมเนตที่เริ่มมีการเคลื่อนไหวจากในคุก และเรื่องที่เหล่าขุนนางบางคนเริ่มเสนอชื่อเจ้าหญิงอาเมเนตขึ้นมาเป็นทางเลือก เนเฟอร์รู้สึกถึงภัยคุกคามที่กำลังคืบคลานเข้ามาใกล้ เธอรู้ดีว่าเจ้าหญิงอาเมเนตจะใช้โอกาสนี้ทำลายเธอ และทวงคืนทุกสิ่งทุกอย่าง ในใจของเนเฟอร์เริ่มก่อตัวขึ้นด้วยความคิดอันหนักอึ้ง เธอจะต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อปกป้ององค์รัชทายาท ปกป้องอียิปต์ และปกป้องความรักของเธอ แม้ว่าการกระทำนั้นจะต้องแลกมาด้วยความเจ็บปวดอย่างที่สุดก็ตาม เธอจ้องมองไปยังดวงจันทร์ด้วยสายตาที่มุ่งมั่น เธอจะไม่ยอมอ่อนแออีกต่อไปแล้ว ในตอนหน้า เนเฟอร์จะพบเจอเงามรณะอะไรอีกหรือไม่ และการล่มสลายของเจ้าหญิงอาเมเนตจะนำพาอียิปต์ไปสู่หายนะครั้งใหม่หรือเปล่า ติดตามต่อในบัลลังก์ทราย episode EP แปด วิกฤตศรัทธาที่คุณจะไม่อาจละสายตาได้